มีคนถามกูก็ถามดีนะ เอาหลักพระธรรมวินัยมาถามกูเลยแหละว่า เวลาเราบิณฑบาตแล้วเทใส่รถมาแล้ว เทใส่รถแล้วถ้าคนหิวไปกินนี่บาปไหม กูว่ามันก็ไม่บาปนะกูเห็นมันอิ่มนะ จะพูดถึงความจริง ฮะ อ้าวแล้วพระของพระยังไม่ได้ขออนุญาตเนี่ยมันไม่บาปหรอ ถ้าพูดถึงหลักพระธรรมวินัยใช่ไหม กูว่า ถ้าพูดถึงหลักพระธรรมวินัยพระธรรมวินัยจริงๆเนี่ย พระเนี่ยถ้าไปจับแล้วเทออกแล้วเป็นของตกบาตรแล้วก็ฉันไม่ได้ จริงไหม เอาแบบนั้นไหมไหม เทใส่บาตรมาเยอะๆเททิ้งแล้วก็ไปเทให้โยมหมดอะเททิ้งหมดอะ จริงไหม อ่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นบาตรบาตรดิน บิณฑบาตได้เท่านี้ก็พอแล้ว จริงไหม เออ ทุกวันนี้ มันมันต้องยอมรับความเป็นจริงถ้ามึงจะเอาเอาแบบนั้นไหมล่ะ อ่ามันก็คล้ายๆกับห้ามพระรับเงินแต่มีเงินเดือนเนี่ย เปลี่ยนเป็นนิยพัฒน์อย่างนี้แหละ มันไม่ใช่เงินไง จริงไหม อ่า อ่า อ่าเราก็ถือว่าถ้าจะทำให้ตามพระธรรมวินัยก็คือสละออกแล้วโยมก็มาประเคนใหม่ได้เนี่ยจริงไหม อ่าถ้าสละออกแล้วจริงไหมที่จริงเนี่ย ถ้าพูดว่าของตกบาตรเนี่ยก็เอากลับมาไม่ได้อย่างเงี้ย อ่ามันจะเอาแบบไหนล่ะ ใช่ไหม อ่า จริงไหมแล้วแล้วแล้วโยมเอาไปขายล่ะเอามึงจะไปขายทำไมอ่ะ มึงก็ถามไปเนาะ เอาไปขายยังไงมันก็ผิดอยู่แล้วว่าผิดวัตถุประสงค์จริงไหมล่ะ ฮะ เออ ถ้าจะเอาไปกินเนี่ยมันหิวก็กินได้ทำไมจะกินไม่ได้มันมีมากมายก็กินได้ เอามาเราก็เอามาแจกกันกินอยู่แล้วจริงไหมล่ะ ถ้าพูดพูดถึงหลักการถึงเป็นสัจธรรมความจริงจริงไหม อ่า แล้วพระออกไปบิณฑบาตแม่ชีอยู่นี้แม่ผู้หญิงอยู่นี่เยอะกว่า นำมาก็ต้องมาให้แบ่งให้แม่ชีกินเนี่ยมันก็เป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยมันจะเป็นบาปตรงไหนล่ะ ฮะ จริงไหม อ่า กูไม่เห็นมันบาปตรงไหน จริงไหมถ้าจะมาจับว่าเออเห็นโยมเขาหยิบไปกินขนมอย่างเงี้ยกินนมอย่างเงี้ยจริงไหม ก็ให้เขากินไปสิมันจะไปหวงทำไม ฮะ กูไม่เห็นหวงเลย ถ้าพูดถึงอ่ะ ก็ทานเสียสละให้เขาไปกินมั่งอิ่มมั่งมันจะไม่ดีมันเป็นกุศลจริงไหมล่ะ มองตรงนี้สิมองระหว่าง อกุศลและกุศลหรือว่าเนี่ยมันจริงไหม เออ เราไม่รู้ถ้ามันผิดมึงก็จะไปกินสิ ถ้ามึงคิดว่ามันผิดจริงไหม คนมันหิวอ่ะเนาะจริงไหม มันก็ขอกินมั่งก็ให้มันกินมันจะเป็นไรไป โยมเขายังรู้จักทานเลยพระเราไม่รู้จักทานยังไงสอนแต่คนอื่นให้ทานเลยตัวเองขี้เกียจยังไงขี้ขี้เหนียวไง จริงไหม ทำไมสอนแต่คนอื่นหรือไง เพราะฉะนั้น มันมันไม่มีผิดมีถูกหรอกเราตาว่า เอาเจตนาสิเขาหิวเขาก็กินไปก็ไม่เป็นไรหรอกแหมพระเขากลับไปหมดแล้ว ของก็อยู่ในรถไม่รู้จะไปขอกับพระองค์ไหนพระก็ไม่อยู่แล้วหิวก็หิวอ่ะ ฮะ คนรถเขาก็หยิบมากินมั่งก็จะเป็นไรไปเนาะ เขาก็ไม่ได้ไปเอาไปทำอย่างอื่นเขาไปเหยียบทิ้งเอาไป ฮะจริงไหม เอากินมันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเขา รักษาโรคเวทนา หิวเห็นไหม เนี่ย มันก็เป็นกุศลนะว่างั้นอย่าไปคิดไปอ่าโน่นไปนี่เลยอ่ะ คล่องไปหมด เนาะ